ถ้าซูเปอร์คาร์เป็นความสุขของคุณ ผมบอกได้เลยว่าเป็นความสุขของทุกคน เพราะฉะนั้นแฟนรายการหลายคนอยากจะเห็นแบบว่าเวลาซูเปอร์คาร์เขารวมตัวเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน และจะมีรถอะไรที่คุณชื่นชอบบ้างวันนี้จัดให้เต็มๆเลย มันจะเต็มตาเลย แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันที่ Cave Beach Club ที่พัทยา แล้วก็ Royal Cliff ที่พัทยาด้วยไปดูกันครับ สำหรับแฟนๆ ของ PK First Class ผมเคยสัญญาตั้งแต่episode แรกแล้วว่าจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Club 8 Supercar ซึ่งพี่ PK เนี่ยเป็นประธานมา 8 ปีแล้วนี่เข้าปีที่ 9 แล้ว Club 8 Supercar เวลาเขา get together เขาทำอะไรกันบ้าง และจะมีรถอะไรที่คุณชื่นชอบบ้างวันนี้จัดให้เต็มๆเลย ส่วนนี่คือน้องแบรี่ Lamborghini Superleggera 570-4 นั่นหมายความว่ารถคันนี้มี 570 แรงม้า แล้วก็ขับ 4 ล้อ Superleggera ภาษาอิตาเลียนเนี่ยเขาแปลว่าเป็นรถที่ lightweight มาก เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คุณตอนนี้มันจะทำออกมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ ข้างในเบาะคาร์บอนไฟเบอร์ กระจกเนี้ยจะเป็นกระจกอย่างเบาเพื่อที่จะ save weight ที่สุด Superleggera ตอนนี้น่าเก็บสะสม เพราะว่าในอนาคตน่ะราคามันยังขึ้นอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า Club 8 Supercar ของเราเนี่ยมีรถอะไรบ้าง บอกได้เลยว่าวันนี้มันจะเต็มตาเลย แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันที่ Cave Beach Club ที่พัทยา แล้วก็ Royal Cliff ที่พัทยาด้วยไปดูกันครับ จาก Prime Nature Villa เรามาสู่ที่พัทยานะครับ แล้วตรงนี้ก็คือหนึ่งในร้านที่ผมว่าน่าจะดังที่สุดแล้วก็คือ Cave Beach Club นั่นเอง แฟนรายการหลายคนอยากจะเห็นแบบว่าเวลาซูเปอร์คาร์เขารวมตัวเนี่ยมันจะสวยขนาดไหน ไปดูดีกว่าว่าวันนี้ซูเปอร์คาร์ของเรามาจอดกี่คันทางนู้นครับ วันนี้นะครับเรามาน่าจะมา 16 คันด้วยกันนะครับ ก็คือใน member ของ Club 8 มีประมาณ 50 คน เห็นได้เลยครับ มีตั้งแต่ Range Rover มี Audi มี Porsche R8 เจ้า Lamborghini i8 มา Aventador เรียงติดกันเลย แล้วก็มี 720 McLaren ด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าใครที่อยู่ใน Club 8 แล้วจะขายรถไป เขาคือ member ในฐานะประธานนะ ผมไม่ได้เลือกที่รถเลยเลือกที่คน ถ้าสนิทแล้วก็สนิททั้งชีวิตครับ ถ้าถามว่าคันไหนที่ผมชอบที่สุดก็คงเป็นรถของท็อปอะครับ ก็คือคันนี้แมคลาเรนเนี่ยเขาบอกมาแล้วว่ารถที่ขับดีสุดก็คือแมคลาเรนเพราะว่าเรื่องของสรีระเรื่องของพลศาสตร์เรื่องของลมเนี่ยเขาดีไซน์มาดีมาก แล้วคันนี้โอ้โหใส่ชุดแต่งเต็มมากเลย มีคนถามว่าทั้งหมดตอนนี้บวกกันได้เท่าไหร่ 300 ล้าน พี่อาร์ตเจ้าของ Cave Beach Club เจ้าของ Glasshouse เป็นคนที่ผมสนิทมากที่สุดในพัทยา พี่อาร์ตเป็นหนึ่งใน member ของคลับ 8ทำไมถึงชอบคลับ 8
ขับแปดเป็นกลุ่มที่ดีเป็นกลุ่มที่เพื่อนๆที่รักในการขับรถชอบรถเหมือนกันแล้วก็เป็นครอบครัวเป็น Family นะ
จริง
แล้วจุดเริ่มต้นของพี่อาร์ตที่เข้าขับแปดอะค่ะเริ่มจากอะไร
โอ้ตอนนั้นนะครับมีดีเจชื่อดังคนหนึ่งฮะเขาไปให้สัมภาษณ์นะบอกว่าร้านอาหารที่เขาชื่นชอบที่สุดเนี่ยคือ The Glass House Silver พอเขามาเนี่ยก็เลยไปทำความรู้จักกันเสร็จแล้วคุยไปคุยมาก็รู้สึกแบบพูดจากันแล้วถูกคอถูกคอ
โอ้โหถูกคอ เนี่ยเห็นนะ
<laughs> ก็เลยคบหากันมาเรื่อยพีเคก็เลยชวนเข้ามา Club 8
แล้วเขาชอบ ซูเปอร์คาร์ด้วยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น1
ใช่ใช่
ใน 50 ของคลับ 8 ที่มีคุณภาพมาก
คันแรกของขับแปดของพี่อาร์ตคือคันไหนคะ
คันแรกขับ 8 คือ Aston Martin DB9 ขายไปแล้วเรียบร้อยขายไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ BB9 BB9
<laughs> ถ้าใครมาพัทยานะครับมาที่ร้าน The Glass House พัทยากำลังทำใหม่เอี่ยมเลยแล้วก็ Cave Beach Club นะครับก็สนใจก็มา
แล้วบอกเลยว่ารู้จักพี่อาร์ตค่ะโดยเฉพาะสาวๆเผื่อได้โต๊ะเร็ว มา 1 2 3
<laughs> เย้
คุณผู้ชมครับหลังจาก Cave Beach Club เนี่ยเราก็มาที่นี่ครับปราสาทสัจธรรมเราเห็นที่เนี่ยมานานมากเพิ่งรู้ว่าเจ้าของช้างสามเสียนที่ตรงสมุทรปราการน่ะ เจ้าของคนเดียวกันเลย ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือปราสาทสัจธรรมครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโบราณที่ตัวปราสาทมีอายุถึง 41 ปีทำจากไม้ทั้งหมดและถือเป็นปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยเลยครับก่อตั้งโดยคุณเล็กวิริยพันธ์นักธุรกิจที่รวยมากในสมัยนั้นด้วยความที่ชื่นชอบสถาปัตยกรรมไทยประเพณีและศรัทธาในศาสนาพุทธแล้วเนี่ยคุณเล็กเป็นผู้ก่อตั้งเมืองโบราณและก็พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณที่สมุทรปราการอีกด้วยแหละครับ ที่เนี่ยเขาบอกว่าให้กลุ่มของเรากลุ่มหนึ่งเนี่ยเอามาถ่ายภาพกันอยากจะได้เก็บช็อตของรถทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้แหละ แต่ทำไมต้องมาที่นี่ไปถามคุณเบนเลยครับ
โอเค ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เบน First Class ครับผม สวัสดีครับ ผมเบนนะครับผมทุกคนอาจจะเห็นผมแล้วในเทปที่เป็นเจ้าของร้านโอมากาเสะนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอีกอาชีพหนึ่งที่ผมทำ อยู่เป็นประจำทุกวันนี้นะครับ ก็คือถ่ายรูปรถนะครับ แล้ววันนี้นะครับที่เราเลือกการมาที่นี่นะครับ ชื่อปราสาทสัจธรรมนะครับ ด้วยความที่เขาสร้างความเป็นไทยทำให้ผมอยากถ่ายทอดความเป็นไทยออกไปในรูปนะครับ วันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆในแก๊งมาถ่ายรูปกันที่นี่ครับ ถ่ายรูปกับขับ 8 มาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วครับผมไปทุกที่ภูเก็ต หัวหิน พัทยา นะครับ เดี๋ยวทริปเร็วๆนี้จะไปดูกันต่อครับว่าไปที่ไหนนะครับ
คุณผู้ชมครับหนึ่งโรงแรมที่ผมชอบมากที่สุดเวลามาพัทยาก็คือที่ Royal Cliff นี่น้องชายผมคือเจ้าของแล้วก็เป็นหนึ่งใน member ของ Club 8 ด้วยแก๊ป
สวัสดีครับพี่พีเคสวัสดีครับทุกท่าน
เล่าให้ฟังซิว่าไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยที่ทำใหม่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันคืออะไรวะ
นี่ก็คือสระ Sky Aquarium Pool นะครับครับสระนี้ความยาวก็ 160 เมตรนะครับ
โอ้โห
ไอเดียก็คือว่าแทนที่จะต้องไปเที่ยวที่บาหลีเพื่อจะเจอสระเจ๋งๆทำไมเราไม่สร้างสระให้ดีมากๆเลย ให้กับทั้งคนไทยและก็ต่างชาติมาเที่ยวที่ไทยนะครับครับ
แล้วเปิดนานยังเนี่ย
ต้นปีครับ
เสียงตอบรับเป็นไง
ดีครับ ข้อดีของสระนี้นะครับก็คือทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ทั้งเด็กนะครับ สามารถมาเล่นที่สระนี้ได้ครับ ก็มีโซนของเด็ก และโซนของผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็น Double Infinity Edge Pool อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ เป็นกระจกหมดเลยดังนั้นสามารถถ่ายรูปใครที่อยากได้รูปเท่ๆ สวยๆเนี่ยสามารถมาถ่ายที่นี่ได้นะครับ
แล้วพี่แก๊ปเข้าขับแปดได้ยังไงคะ
อ๋อครับ เข้าคลับ 8 ได้ก็เพราะพี่พีเคครับ ความกรุณาของพี่พีเคครับ เข้ามาแล้ว 3 ปีครับ
แค่นิสัยอ่ะก็ผ่านแล้วแต่พอเขาเป็นเจ้าของโรงแรมด้วยปุ๊บก็รู้สึกว่าถ้าเวลาเรามาแล้วเอาเงินให้เขาเขาก็เอาเงินใส่กลับเข้ามาในคลับอยู่แล้วแล้วที่เนี่ยบริการสุดยอด
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
มีโอกาสแนะนำเลยนะมาอยู่ที่ Royal Cliff ก็แล้วกัน
ครับครับ รอต้อนรับทุกท่านครับ
เอางี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะมีซูเปอร์คาร์แบบพวกเราเนี่ยบอกเลยว่าทำงานเก็บตังค์ไว้แต่ผมแนะนำว่าอย่าซื้อรถใหม่ให้ซื้อรถมือ2มือ3หรือมือ4เราซื้อแล้วมันไม่หนักหนาเกินไปลองทำเถอะถ้าซูเปอร์คาร์เป็นความสุขของคุณผมบอกได้เลยว่าเป็นความสุขของทุกคนเพราะฉะนั้นขอบคุณมากเลยนะครับที่เป็นแฟนรายการของ PK First Class แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าขออนุญาตใช้เวลาโรแมนติกกับคุณภรรยาก่อนแล้วกันนะครับผม จับมือ จับมือ